สวัสดีครับ วันนี้ผมกวินเอ็นครับ เป็นทีมงานของ Sharper นะครับ วันนี้เราพาเพื่อนๆมาที่เกษราแคมป์ใหม่ของ Sharper Esport นะครับ เดี๋ยวจะพาน้องๆในแคมป์เกษราเนี่ยไปเล่นเกมกัน ซึ่งวันนี้เราจะมาถ่าย In Game Leader นะครับใน อี พี ที่สองนะไปเข้าไปข้างในกัน นี่เป็นน้องๆทีมจาก Free Fire นะครับ แล้วก็น้องๆจากทีม พับจี Mobile วันนี้เนี่ยผมจะพาน้องๆไปเล่นเกมง่ายๆเลย น้องๆเนี่ยทำอาหารกันเป็นอยู่แล้ว เมนูง่ายๆ ผัดกะเพราทำเป็นปะทำเป็นอ่ะนี่บอกทำเป็นนะ โอเค พี่อยากจะให้น้องๆเนี่ยเลือกหัวหน้าทีมมาหนึ่งคนของทีมแต่ละทีม Free Fire เลือกใครเป็นหัวหน้าทีม อ้าว อีคิวเราบอกทำอาหารเป็นเออโอเคเป็นหัวหน้าทีมไปแล้ว พับจี Mobile อ่ะ อ่าโอเคโอเคไปยืนข้างหน้าเลย
ผู้เข้าแข่งขันทั้งสองทีมจะต้องทำอาหารและมีเวลาให้แค่เพียง เจ็ด นาที โดยที่หัวหน้าทีมห้ามใช้มือหรือห้ามลงมือทำใช้ปากทำหรือสั่งได้อย่างเดียวเท่านั้น และลูกทีมไม่สามารถพูดได้เลย
เออประมาณนี้นะครับกติกาง่ายๆเดี๋ยวเราไปเตรียมตัวเรื่องของวัตถุดิบกันก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะให้น้องๆไปทำอาหารกันครับไปฮะ มาเดี๋ยวเริ่มเลยนะครับให้น้องๆทำกัน
เด็กกะเพราเด็กกะเพราเด็กกะเพรา
เออ เดี๋ยวความสามัคคีของ Free Fire
ไม่ต้องแกะ ไม่ทำเลย เราไม่ใช่คนกิน
แต่คนกินคือโค้ชพวกคุณนะ
อ่ะไม่เป็นไรพี่
ไม่เป็นไร โอ้ขึ้นหน้าพี่นัทมาเลย
ห้องมือ พอแล้วพอแล้ว
ทำไมมัน
พอแล้วมันเยอะไป
ทำไมมันเหมือนมันให้กำลังใจมากกว่าตอน
พอแล้ว เล็งหน่อยเล็งแล้ว สุดเลย
มาถึงขั้นตอนที่เริ่มผัดเครื่องเทศแล้ว เฮ้ยแต่มี สอดแนมมีคนสอดแนมอะแต่ก็มีคนสอดแนม นี่คืออีกทีมนะครับนี่คืออีกทีมนะครับไม่แอบดูเออขโมยสูตรอ่าฮะเหลืออีกสี่นาทีครับ
เอาละใส่หมูเลยไม่ไก่
ใส่ลงเลยป่ะน่ะ
ใส่เลย อีกนิดนึงนิดเดียวนิดเดียวพอพี่เยอะเยอะ อ่ะได้
คือเน้นอิ่มนะ
อิ่มเลยพี่อิ่ม
อ่า
เตรียมน้ำหน่อยน้ำน้ำน้ำเปล่านิดหน่อย นิดนึง ใส่น้ำนิดนึง
อ่าครับแบ่งหน้าที่ครับ ให้น้องชายสี่ไปเตรียมน้ำฮะ
เตรียมน้ำปลา
เชฟครับแล้วกะเพรานี่เราใส่เมื่อไหร่ฮะ กะเพรากะเพราคุยก่อน
ท้ายสุดเลยครับท้ายสุดเลย
เอาท้ายสุดท้ายสุดโอเค
ใส่น้ำใส่น้ำ
นี่กระเป๋าทีมนี้แปลกนะใส่น้ำ
อืม
ไม่เคยเห็นนะ
ให้แบบว่ามันมีคลุกคลิกไงคลุกคลิก
ใส่ซอสไข่นางรม
เออแบ่งหน้าที่กันครับ เฮ้ยหรือว่าทำงานเป็นทีมเวิร์กนะทีมนี้
ใส่ไป
Free Fire
ไปไป
โบกลงไปทีนึง <laughs> นี่ถือว่าวางยาทีมต่อไปเหมือนกันนะ
อีกใส่อีก
ใช่
ถ้าน้ำมันหอยหมดเนี่ยต้องในระหว่างแข่งขันต้องวิ่งเข้าไปซื้อ
ไม่ใช่อันนี้เตรียมไว้ให้
<laughs> อ๋อโอเค
ดีๆนะรูมันใหญ่ดีๆนะ
ใช่
อืม
เด็ดเทพตวงว่ะ
สองช้อนสองช้อน อีกนี่
เดี๋ยวเวลาหนึ่งนาทีครึ่งครับ
ใส่ซีอิ๊วดำหน่อยครับ น้ำตาลกับซีอิ๊วดำ หาน้ำตาลดิ
เริ่มแล้ว เฮ้ เฮ้เชฟผมเริ่มเริ่มโมโหแล้ว
พอพอพออืม ใส่โอ้ยใส่อย่าไป อย่าไปอีก อีกอีกนิดนึง อีกนิดนึง
เหลือสามสิบวินาที
เอาพอเลยใส่กระเพาะเลย
อ่าของสำคัญมาแล้วครับอันนี้ขาดไม่ได้
ใส่หมดเลย
นั่นก็คือ
รอเยอะ
นี่
แม่งส่งมาไม่มีใครรับอะไรเลยตั้งใจกันใช่ไหม
ต้องจัดจานแล้วนะครับไม่ได้ทานนะ
เอาตักข้าวตักข้าวตักข้าว
สิบนาทีสุดท้าย
ไม่ใส่ไม่ต้องใส่ข้าวไม่ต้องใส่ข้าว
ตักข้าวเลย
แล้วเป็นไงเป็นไง
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
แปดเจ็ด
อร่อยพยักหน้าไม่อร่อยก็
หก ห้าสี่สามสองหนึ่งหมดเวลา ไปครับหลังจากที่น้องๆทำกันเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปต่อที่ทีม พับจี Mobile กันเลยครับเรามาสู่ทีมที่สองนะครับ พับจี Mobile ตอนนี้คือเราได้ทำเป็นทีมที่สองทีมแรกเนี่ยเขาวางยาไว้แล้วนะเขาไม่ได้ล้างกระทะไว้เอออย่าลืมนะคุณใช้ได้แค่ปากอย่างเดียวมือไม่ได้แล้วก็เพื่อนเนี่ยห้ามใช้ปากนะครับ ตรงนี้อ่ะมาเริ่มไป
เปิดเปิดแก๊สให้น้ำมันแห้งก่อนแล้วค่อยใส่น้ำมัน
นะ
น้ำมันกระเด็น การที่เราจะทำกับอ่ากับผัดกะเพราให้หอมเนี่ยกระทะต้องแห้ง
มึงก็พูดเยอะ
เฮ้ย พริกกระเทียมเสร็จยังเฮ้ยใจเย็นใจเย็น มึงตำหรือยังมึงตำก่อน
โอ้เรียกขวดนัวๆเนี่ย
เครื่องปรุงเครื่องปรุงเตรียมเครื่องปรุงให้พร้อมไอเอ็มเอ็มเอ็มเอาเครื่องปรุงออกมาเปิดฝาให้พร้อม ไอเอ็ม มึงเปิดเครื่องปรุงเอาเตรียมให้พร้อมให้นัดทำใบกะเพรานั้นน่ะ พวกคุณมีเวลาเหลืออีกสามนาทีนะครับพวกคุณต้องรีบจัดการ ของกู ตอนนี้ถึงขั้นตอนที่กำลังเริ่มปรุงอาหารแล้วครับใกล้แล้ว
อ่าโอเค
ใกล้แล้วครับ
คิดว่า ทันเวลาไหม
ใกล้แล้วเวลาใกล้หมดแล้ว ใส่น้ำนิดนึงเตรียมน้ำหน่อยเตรียมน้ำหน่อยเอ็มเอ็มไอ้นัทใครว่างเฮ้ยอย่ายืนว่างดิ
นี่ เขาเรียกว่าบทบาท in game
ถูกครับ อย่ายืนว่างมือเอาน้ำก๊อกมาใส่เนี่ยนะ ตู้น้ำอยู่ข้างหลัง ใส่ไปผงชูรสใส่เยอะๆเลยยิ่งใส่เยอะยิ่งอร่อย เออ อะไรอ่ะ ซอสหอยหมด เอ้าวางยานะครับเนี่ย วางยาแล้วเฮ้ย มีป่ะ ใส่ฝาฝาเขียวนิดนึง เฮ้ยฝาเขียวรูใหญ่นะค่อยๆเท
โอ้แกะแกะนี่ไปครึ่งนาทีแล้วเนี่ย
โอ้โห ดึงดึงดึง ใส่อีกใส่อีก ใส่อีก อ่าใส่ซอสซีอิ๊วดำ ไม่ต้องใส่เยอะนะพี่ป๋องไม่กินหวาน น้ำตาลใส่นิดนึงใส่น้ำตาลนิดนึง ทำไมกระทะไม่ร้อนวะ ไม่ได้ยินไม่ได้ยินเสียงชูช่าอะไรเลย น้ำตาลหรือเกลือมึงดูดิเมื่อวานใส่เกลือนะ ใส่อะไรไปบ้างเลยวะ หลายแล้ว
เอาละเอาละสามสิบวินาทีสุดท้าย
ใส่ไปพอปุ๊บ ไฟอ่อนเลย
ขั้นตอนไหนแล้ว
อ่าถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วฮะใกล้เอาลงจานแล้ว
สิบวินาทีสุดท้ายต้องจัดจานนะครับไม่ไม่ทันฮะ
ไปเลย ไปเลยไปเลยไปเลย เลยไปกะเพราแค่นั้นพอ
ห้าสี่สามสองหนึ่ง อ่ะโอเคครับตอนนี้เรามาถึงรอบตัดสินแล้วนะครับขอเรียนเชิญโค้ชคนสำคัญนะฮะพี่ป๋องครับ
ครับ
เอาไม่มีใครตบมือกันเหรอ โอเคพี่นัทครับโค้ชจาก Sharper เอ้ยยังโค้ชจาก Sharper Free Fire ครับ มาวันนี้ผมจะให้พี่ๆเนี่ยมาชิมอาหารของน้องๆที่เขาทำมาซึ่งเราแอบมีจานหลอกด้วยมาจานหนึ่งที่แบบว่าเป็นทีมงานทำกันมาแต่ว่าพี่ๆเนี่ยจะมีสิทธิ์แค่ตัดสินกันแค่หนึ่งคะแนนก็คือสองคนเนี่ยต้องตกลงกันว่าจานไหนอ่ะเป็นจานที่ชนะ
อืม โอ้
เออประมาณนี้นะครับแล้วก็บทลงโทษง่ายๆเลย ทีมที่แพ้ก็ต้องหน้าขาวและรวมถึงล้างครัวด้วยเรามาดูกันว่าใครจะเป็นคนล้างนะครับอ่ะแจกช้อนก่อนแจกอาวุธก่อนนะครับแล้วก็ ชิมไปเลย ลุ้นลุ้นลุ้น
อื้อหือ
นี่คืออะไร นี่คือยังไง
เค็มๆนิดนึง
ถือว่าอร่อยนะ
แต่ก็โอเคอยู่กินกับข้าวน่าจะได้อยู่
อีกจานอีกจานอ่าต่อไปครับ
นี่นะ
ดูเหนื่อยเนอะ
เออมันมันรู้สึกแบบ ธรรมดามากเลยจานเนี้ย
อันนี้มันจืดๆหน่อย
ใช่มันธรรมดามากมันรู้สึกเหมือนกับเอาหมูไป
จานนี้มันจะจืดๆหน่อย
คั่วๆ อืม หอมกะเพราเลยอ่ะอันเนี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้
อันอื่นทำไมไม่หอมอ่ะ
ย
อันอื่นไม่ได้กลิ่นกะเพราเลย
อย่างนี้เหรอ
จะใส่เลยเหรอจะตัดสินเลยไหมหรือว่าไง
อ่ะให้วิเคราะห์กันก่อนอ่ะ
อ่ะวิเคราะห์หน่อยวิเคราะห์หน่อย
เออสองคนคิดว่าไงเราลองตกลงกันก่อน
อันแรกเค็มเค็มหน่อย
อืม
แต่กินกับข้าวน่าจะอร่อย
แต่แต่แต่หนักหนักเครื่องอันนั้นเนี้ย
เออ
อ่า
รสชาติแบบชัดมากอันนี้คือจืด แบบแทบไม่รู้รสชาติอะไรเลย
อืม
อันนี้รู้สึกว่าได้กลิ่นกะเพรานะแล้วก็
แต่ก็อ่อนไปนะอ๋ออ่อนไปนะ
เออมันก็แบบกลางๆอ่ะ เหมือนเริ่มจากเบากลางแล้วก็หนักอะไรเงี้ย
เออ
อ่ะผมว่า ให้ผมให้เลยปะ
เอาก่อนเอาอันนั้นก่อนนั่นอ่ะ
ให้ผมเลือกเลยนะ ผมส่วนตัวผมนะถ้ากินกับข้าวเลยนะผมชอบอันนี้
อืม
อันแรกเลยอันเข้มๆเลย
พี่ก็เหมือนกันอันนี้อันนี้จะแนวแบบ
ชัดเจนเลย
ใช่
อันนี้ของ พับจี Mobile
อ่า เท่ากับว่า
นี่ของ Free Fire อะไรเนี่ย
ไม่มีไฟโน้น
อันอันอันไหนอันนี้
ใช่
อ๋อ
เหรอ
ใช่ใช่อันนี้ที่แบบว่ากะเพราชัดๆเลย
แล้วนี่ใครทำ
ทีมงาน
อย่าทำอีกเด็ดขาด
อ่ะก็ต้องขอบคุณเขาเรียกว่านักชิมทั้งสองท่านนะฮะโค้ชเออ
ไฟบังคับ
เว้ย หรือว่าดีก็เท่ากับว่าให้น้องๆโมบายชนะไปเพราะว่าเรื่องการนี้นะครับโอเคขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ โอเคเท่ากับว่าตอนนี้น้องๆ Free Fire ต้องโดนลงโทษด้วยการปะแป้งแล้วก็ไปล้างครัวนะครับโอเคเราอุปกรณ์ลงโทษหน่อยแล้วกันเดี๋ยวให้สิทธิ์น้องๆโมบายแล้วกันเพื่อเชื่อมความสัมพันธ์ไง Free Fire กับโมบายแล้วปะแป้งเรียงกันเลย
ไอหมีมันดูส่วนตัวนะ
น่ารักน่ารักนะเขาต้องการน่ารักน่ารัก
เต็มที่
นี่ ตอนนี้พอโอเค เยอะน้อย
เยอะเลยเยอะเลย
เออเยอะๆเลยโอ้โห
ไม่ได้โชคร้ายหรอก
โอ้ยเสยขึ้นด้วย เอาเยอะน้อยครับ
เอาเยอะเลย
เอาเยอะเลยโอ้โหหลังๆนี่นักก็หนักนะ เอาเยอะน้อย
พอดีพอดี
พอดีพอดี
โห
พอดีพอดีอันนี้พอดี
ทอดได้เลยนะพี่
พอดีมือไง เอาเยอะน้อย
พอดีพอดี
โอเคพอดีพอดีโอ้โหชอบคำนี้จริงเลย โดนเยอะซะเลย
อะไรให้ โอ้เลยที่เด็ดด้วย
โอ้
เฮ้ยอันนี้ใครอันนี้ใครเนี่ย
วันนี้อันนี้ต้องโบนัสหน่อยโบนัสหน่อยโอ้
ยังไม่ได้อาบน้ำนี่
เป็นคนตัดสินด้วยนะ
เออ นะหันหน้ามาเร็ว
มาตั้งกระทะไว้แล้ว
โอเคขอบคุณครับ ได้โอเคถ้าจบเรียบร้อยแล้วนะครับก็การแข่งขันในวันนี้สำหรับ In Game Leader ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยกดทุกอย่างเท่าที่ทุกคนจะกดได้ยังไงฝากกันติดตามใน อี พี หน้าว่าเราจะไปพาไปเล่นเกมอะไรกันต่อเดี๋ยวเราไปเจอกันแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากสำหรับวันนี้ไป ลาไปก่อนสวัสดีครับได้ลำลาหน่อยเร็ว
อุ้ยเท่ว่ะฝั่งเนี้ย
ทำอะไรมากขับกันจัง
ครับ